แต่ว่าต้องชมสองทีมนี้เลยว่า เขาปะทะกันเข้าดูเดือดแบบว่า ถ้าดูอะไรจริงๆเขาแฟร์ นะครับต้องชมเชียงรายด้วยเขาแฟร์ก็สนุก
ตอนนี้ขึ้นมาที่2แล้วโค้ชยังมองเป็นยังไงบ้างครับเกมต่อเกมหรือว่ายังไงบ้างครับ
ถ้าถามตัวเลขกับผมผมก็ตอบแบบเดิมผมไม่เคยมองตัวเลขถามพิธีกรบอกก็ได้ นั่นเป็นรูปธรรม มันต้องมองว่า คุณต้องทำทีมคุณของคุณให้มันดีก่อนถ้ามันดีเมื่อไหร่อะ ให้มันดีก่อนถ้ามันดีมันมา ถ้าไม่ดีอย่างเงี้ย จะไปคิดนู้นคิดนี้มันการคิดมากตอนนี้มัน ก็ดีแล้วมันต้องดีกว่านี้ดีแล้วเดี๋ยวมันมาเอง ไอ้ตำแหน่งนู้นไอ้ตำแหน่งเนี้ย ถ้าคุณสวยเดี๋ยวคุณก็ได้มงกุฎคุณขี้เหร่แล้วคุณไม่มีทางได้มงกุฎ
สุดท้ายครับ
ไม่รู้คนอื่นมองยังไง อาจจะมองว่าโอ้โหอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นดูดีดูดุดันดูอะไร แต่ผมว่าเนี่ยตอนนี้ยังแค่ 70% ของเขา ยังแค่ 70% ของเขาในแง่ของเรื่องของพวกเทคนิคเรื่อง แทคติกด้วยเพราะว่า เขาขึ้นมาตัวใหม่ แต่ว่ามันโชคดีอย่างหนึ่งสไตล์การเล่นของเขา มันไม่ใช่ตัวที่แบบยืน แล้วไม่มีการเคลื่อนที่ ซึ่งมันทำให้ง่ายแต่ผมเชื่อว่าอีกสักระยะนึงมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่ามันจะดีได้กี่เปอร์เซ็นต์นั้น จะดีขึ้นแค่ไหนนะครับแล้วก็เรื่องความฟิตด้วยก็มันจะเริ่มมา